สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะมาพามาเก็บผักหวานค่ะ ผักหวานปลูกข้างบ้านได้เหมือนกันนะคะ อยู่ข้างบ้านจริงๆ ค่ะ ข้างบ้านของเราปลูกต้นผักหวานไว้นะคะ นี่ ยอดมาแล้วค่ะ เวลาเก็บผักหวานลิออกไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเขาจะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ เก็บผักหวานฟินๆ ค่ะ อยู่ข้างบ้านเราเองค่ะ อันนี้คือยอดมันยาว เราจะเด็ดแบบนี้นะคะ เราจะให้เขาแตกพุ่มขึ้นมาใหม่ นี่ ยอดอวบอ้วนมากเลยค่ะ ต้นหนึ่งจะได้เยอะแค่ไหน คอยดูกันนะคะ หนึ่งกำมือได้มาแล้วค่ะ หนึ่งกำมือ นี่ต้นเล็กนะคะ นี่จะมีต้นเล็ก มีสองต้นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีต้นใหญ่ที่ขึ้นมาพร้อมกับฝรั่ง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ผักหวานกับฝรั่งอยู่ด้วยกันเลย ปลูกผักข้างบ้าน นี่ก็จะเป็นฝรั่งหงเป่าสือนะคะ ฝรั่งไส้แดง เกิดมาพร้อมกับ ที่จริงต้นผักหวานปลูกก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เอาฝรั่งมาปลูกใส่ท่อไว้ข้างๆ กันนะคะ หาอาหารไปพร้อมกันเลย นี่ค่ะ ผักหวาน ผักหวานป่าที่ไม่ได้อยู่ในป่านะคะ ผักหวานป่าที่ไม่ได้อยู่ในป่า อยู่ในบ้านก็สามารถปลูกได้นะคะ แต่ว่าเราต้องดูดีๆ นะคะ นี่ เพราะว่าแทรกอยู่ตามใบฝรั่งค่ะ นี่ อันนี้เด็ดเลยนะคะ นี่สูงๆ อย่างนี้เหมือนกันนะคะ สูงๆ แบบนี้ เราไม่ต้องปล่อยให้เขาสูงมากนะคะ เดี๋ยวเก็บกินยาก แล้วก็จะเด็ดเลย นี่ค่ะ ให้เขาแตกออกมาใหม่เลยนะคะ ถ้าเราปล่อยให้เขาสูงมากๆ เราก็จะเก็บกินยากค่ะทุกคน เป็นการแต่งสาวแต่งกิ่งให้ผักหวานไปด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เก็บมาได้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บต่อกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมืดๆ หน่อยนะคะ แต่ว่าอยู่ตรงนี้มี นี่ค่ะ ยอดเพิ่งแตก นี่ยอดแตกออกมาเต็มเลย เห็นไหมคะ ตรงนี้ยอดเล็กๆ กำลัง นี่ค่ะ แตกยอดออกมา ถ้าเขาแตกยอดเต็มที่นะคะ ต้นเดียวก็ได้เยอะมากๆ เลยค่ะ ขึ้นมาพร้อมกับต้นฝรั่งค่ะ ปลูกผักหวานไว้กินเองข้างบ้านนะคะ ผักหวานป่าที่ไม่ได้อยู่ในป่า นี่ค่ะ เขาก็จะอยู่ตามแบบนี้ค่ะ ไปด้วยกัน โตไปพร้อมกันกับต้นฝรั่งนะคะ รดน้ำทีเดียวได้สองต้นเลยค่ะ ได้ทั้งต้นฝรั่งแล้วก็ต้นผักหวาน เก็บก็จะลำบากหน่อยนะคะ ต้นแรกนะคะ นี่ได้มาแล้วประมาณนี้นะคะ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อค่ะ นี่ค่ะ ผักหวานข้างบ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะยอดจะแก่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เก็บตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ นี่ผักหวานป่าที่ปลูกที่บ้านก็ได้นะคะ ผักหวานป่าที่ไม่ได้อยู่ในป่าค่ะ ยาย ก็จะฟินหน่อย แต่ว่าอันนี้คือเราปล่อยให้เขาแก่มากก็จะไม่ฟินเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ ผักหวานป่าค่ะ ที่ไม่ได้อยู่ในป่านะคะ ปลูกอยู่ในบ้านขึ้นด้วยกันกับต้นฝรั่งหงเปาซือค่ะ นี่ปลูกฝรั่งไปด้วย รดน้ำฝรั่งด้วย แล้วก็รดน้ำผักหวานไปด้วย เขาจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ค่ะ กลมกลืน ผักหวานเขาชอบพี่เลี้ยงนะคะ ปลูกแบบอยากมีคนพาหากิน พาโต แทรกซึมอยู่ด้วยกันแบบนี้เลยค่ะ ผักหวานป่านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะคะ นี่ เราสามารถปลูกที่บ้านได้จริงๆ นะคะ นี่ค่ะ ต้นผักหวานอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะคะ สังเกตไหมคะ นู่นยอดอยู่ตรงนี้เลย นี่ยอดขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่ยอดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ไกลๆ ตรงนั้น เพราะว่าอยู่ต้นสูงมากเลย นี่ค่ะ เราปลูกที่บ้านนะคะ ผักหวาน ผักหวานป่า แต่ว่าไม่ได้อยู่ในป่านะคะ อยู่ในบ้านเลย สามารถปลูกได้จริงๆ นะคะทุกคน นี่ ยอดจะอยู่บนข้างบนนู้นค่ะ นี่ผักหวานคือต้นจะอยู่แบบนี้เลยค่ะ ติดกำแพงบ้าน แต่ต้นใหญ่นี้ของคุณยายข้างบ้านนะคะ ของเรานี่จะเป็นต้นเล็กฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งกำแพงบ้านฝั่งนี้ จะบอกว่าผักหวานป่าปลูกที่บ้านก็ได้เก็บได้กินนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ยอดกำลังแตกออกมา แบบนี้ อ้าว ซูมไม่ได้ นี่ยอดจะแตกออกมาจากเนี่ยค่ะ แต่ละกิ่งแต่ละหว่างใบนะคะ จะแตกออกมาทุกหว่างใบเลยค่ะ ระหว่างของใบนะคะ นี่ ซูมไม่ค่อยได้ เดี๋ยวนะคะ นี่ นี่แบบนี้เลยค่ะ ผักหวาน ผักหวานป่าที่ไม่ได้อยู่ในป่านะคะ ปลูกอยู่ในบ้านกำลังแตกยอดออกมาเต็มเลยค่ะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บก่อนนะคะ เก็บเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูว่า ต้นแค่สี่ห้าต้นจะได้ยอดเยอะขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ ผักหวานข้างบ้านเราเก็บมาได้เต็มกะละมังเลยค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะ นี่แค่สี่ต้นนะคะ ที่เราปลูกไว้สี่ต้น แต่ว่าก็จะมีทั้งแก่ทั้งอ่อนนะคะ ผสมกัน เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้เก็บค่ะ เรารอเก็บครั้งเดียว นี่ยอดใหญ่ๆ แบบนี้ก็มีนะคะ ใหญ่มาก อวบอันก็มีนะคะ นี่ค่ะ ผักหวานข้างบ้านค่ะ รับรองปลูกแล้วได้กินแน่นอนค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ สวยงามเลย ผักหวานที่เราปลูกข้างบ้าน ผักหวานป่าที่ไม่ได้อยู่ในป่า ปลูกไว้ข้างบ้านได้กินแน่นอนค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ